สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My นะครับคลิปนี้นะครับผม reaction นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวอย่างนะครับมันเป็นคลิปนะครับคลิปหนึ่งที่มีคนส่งมาให้ผมดูนะครับมันเป็นคลิปที่เขาบอกว่ามันยาวมากๆซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ายิ่งใกล้วันฉายนะครับยิ่งปล่อยอะไรออกมาเยอะมากๆนะครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นฉากที่ยาวมากๆแต่ไม่ใช่ตัวอย่างนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันจริงๆผมเห็นประมาณนึงแล้วหละผมก็เลยว่าเฮ้ยอยากจะมาทำ reaction ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับมาครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับหนึ่ง สอง ไป โอเคเป็นฉากไล่ล่านะครับเราน่าจะเห็นอยู่ในตัวอย่าง หลายตัวอย่างเลยแหละ อ่าอ่าแต่ฉากนี้ไม่เห็นแล้วครับ โอเค ใครมาช่วย Wong นี่เอง ปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ฟาดเหรอนึกว่าจะฟาด ดาบเหรอ โอ้จอมเวทสูงสุดเอาเรื่องนะครับ อืมนี่ไงอ่า เอา เอา Doctor Strange หลบสลบอยู่นะครับ เอาตัดไปแล้วโอเค นี่เป็นอีกฉากหนึ่งนะน่าจะเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับ หืม หืม โอ้ เหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่งนี้เหรอหุ้ย ใช้ได้ด้วยเหรอ โห ตัดหนวดครับ โอ้มาเป็นอาลาดินเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะอันนี้มันใช้ได้ด้วยเหรอ เหมือนเพิ่งเจอกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเพิ่งเจอกันครั้งแรก โอเคอันนี้เราก็ได้เจอบ่อยเนาะในตัวอย่าง ปึ๊บ แล้วไงต่อ หมดแล้วมีแค่นี้นะครับที่ผมสงสัยก็คือว่าช็อตที่มันเป็นเหมือนการใช้พลังจาก Dark Dimension นะครับจริงๆอ่ะมันไม่สามารถใช้ได้ในในมิติหลักของโลกเราเนาะถ้าย้อนกลับไปดู Doctor Strange ภาคแรกมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าคุณต้องเข้าไปอยู่ในมิติกระจกเท่านั้นถึงจะทำอะไรอย่างนี้ได้ที่แบบทำให้อะไรอ่ะเด็กมันแยกออกมาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอะไรเป็นเกลียวอะคาเดมี่ที่สไปเดอร์แมนแบบเอาชนะ Doctor Strange มาได้ครับคือจริงๆอ่ะมันไม่สามารถทำได้ในมิติหลักเรานะครับมันจะไปทำได้ในมิติกระจกแต่ในนี้เหมือน Doctor Strange เปิดมิติเหรอเปิดมิติกระจกเข้าไปเหรอหรือว่าใช้พลังจาก Dark Dimension นะครับเออดึงพลังจาก Dark Dimension มาใช้ถึง ทำนอกมิติกระจกได้นะครับในการทำให้รถประจำทางคันนี้นะครับผมแบบแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็แบบดึงบางส่วนมาตัดหนวดปลาหมึกนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปเรียกน้ำจิ้มนั่นแหละนะครับที่ให้เราแบบอยากให้เราไปดูนะครับก็เหมือนกับ Spider-Man No Way Home นะครับก็ได้ปล่อยช็อตสั้นๆแบบนี้ออกมานะครับเป็นแบบช็อตต่อเนื่องให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งใน Spider-Man No Way Home น่ะเหมือนกับว่าเป็นตอนต้นเนาะตอนต้นที่โดนเปิดเผยตัวตนแล้วก็ต่อเนื่องเลยในภาคที่สามใน No Way Home นะครับอ่ะเราก็จะได้เห็นช็อตยาวๆอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นตอนต้นตอนที่ถ้าให้ผมเดาแล้วก็เรียงลำดับนะเป็นตอนที่ Wong กับ Doctor Strange ไปนั่งในร้านอาหารแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็นั่งแบบกินข้าวมันวิญญาณไก่กันอยู่เพราะว่าใน spot ต่างๆเนี่ยเหมือนมันจะมีแบบ Doctor Strange นั่งคุยกันกับ Wong อยู่นะครับเออก็น่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเอออเมริกาชาเวสน่าจะหลุดมาจากมิติอื่นนะครับแล้วก็มาโผล่ที่นี่เลยทำให้สองคนนี้ต้องเข้ามาคุกวงในกับเจ้ากาแกนโทสตัวนี้นั่นเองนะครับน่าจะประมาณนี้นะผมว่าน่าจะเป็นช่วงแรกๆเริ่มเลยนะครับของหนังเรื่องนี้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่สิ่งที่น่าสนใจคือนี่แหละ Doctor Strange ใช้พลังจาก Dark Dimension ในมิติหลักได้ยังไงอ่าขอเรียกมิติหลักละกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Doctor Strange นะครับน่าจะมีวิชาแบบเยอะขึ้นมากๆเลยในภาคนี้นะครับแล้วก็ตัว Wong เองนะครับในภาคนี้ผมว่าน่าจะแอคชั่นเยอะมากๆเพียงแค่นี้ก็แบบโอ้โหโคตรโหดนะครับจอมเวทสูงสุดนะครับผมออกโรงเรียบร้อยแล้วนะครับพอมาพร้อมกับอาอาวุธเวทใหม่ด้วยนะครับของขลังอันใหม่นะครับก็ต้องรอดูในหนังนะว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับในตัวอย่างนี้นะครับผมผ้าคลุม Cloak of Levitation นะครับแย่งซีนอีกแล้วมาเป็นอลาดินเลยทีเดียวนะครับเข้าไปรับอเมริกาชาเวสเออก็ตอนนี้เหมือนกับว่าผ้าคลุมยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนสีนะถ้าในตัวอย่างที่เราเห็นกันมาแบบแรกๆใหม่ๆเลยอ่ะเหมือนผ้าคลุมอ่ะจะข้างหลังจะถูกเย็บสีน้ำเงินเข้าไปนะครับเออ Doctor Strange ก็เลยกลายเป็นทีมสำรวจ multiverse ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคนละเรื่องละนั่น Attack on Titan เนาะนะครับก็ตัวอย่างนี้เราก็ยังเห็นผ้าคลุมผืนนี้นะครับยังเป็นสีแดงล้วนอยู่ก็นั่นแหละครับอีกไม่กี่วันนี้ไปดูในโรงนะครับเราจะได้รู้ว่าผ้าคลุมผืนนี้นะครับผมใช่ผืนเดียวกันหรือเปล่าที่เป็นผืนทีมสำรวจของ Doctor Strange นะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปเรียกน้ำจิ้มนะครับเรียกน้ำย่อยก่อนที่เราจะไปชมจริงๆในโรงภาพยนตร์นะครับคาดว่านี่น่าจะเป็นจุดแรกเริ่มของเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับคืออเมริกาชาเวสหลุดมาจากการตามล่าของกาเกนโทสอะไรเงี้ยอาจจะแบบทะลุมิติมาอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับกับช็อตไฟในคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเนาะสวัสดีครับ